ก็น่าจะมาจากเกี่ยวกับคดีที่มี ร่วมกันพยายามฆ่าอะไรนะครับ
ตกใจไหมครับตอนที่เจ้าหน้าที่เข้าไปตรวจค้นในตอนแรก
<laughs> ก็อย่าไปพูดถึงมันเพราะเขาก็ทำตามหน้าที่ของเขา
อืม
ใช่ป่ะเพราะเขาก็ทำตามหน้าที่ของเขาเราก็ทำตามหน้าที่ของเรา ก็ <laughs> ผมไม่มีสิ่งผิดกฎหมายอะไรในบ้านอยู่แล้ว
อืม อืม
เขามีกฎหมายเขาจะทำอะไรก็เรื่องของเขาแต่ว่าเราไม่มีสิ่งผิดกฎหมาย ก็คือเราบริสุทธิ์ใจแล้ว เพราะ ใครๆก็บอกเรามีอิทธิพลเราก็อยู่บ้านคนเดียวอยู่กับลูกกับเมีย ก็ไม่มีอะไรอยู่แล้วครับ คือสู้คดีเนี่ยเราก็สู้ตามพยานหลักฐานเพราะเราคิดว่าเราไม่ได้ยิงใส่คนเราไม่ได้ยิงใส่คนที่บาดเจ็บอะไรแบบนี้ที่เขาตามเป็นข่าว ผมคิดว่ายังไงผมก็ได้รับความเป็นธรรมอยู่แล้ว เพราะ ฝั่งเขาที่บอกว่าไม่มีอาวุธปืนไม่มีอิทธิพลก็วันนี้ค้นบ้านก็เป็นไงเจอ คือถึงบอกว่าผู้บาดเจ็บเนี่ยคือคุณรู้อยู่กับใจอยู่แล้วว่าคุณมีหรือไม่มี ปืนที่มา ผม เวลาสมัครใจกันมาแล้วเนี่ยก็อย่าเวลาโดนก็อย่าเรียกร้องความยุติธรรมจากสังคมมันคือเหตุการณ์ที่แบบว่า ทะเลาะวิวาททำให้ตำรวจทำให้บ้านเมืองเดือดร้อน เวลามีฝั่งผู้บาดเจ็บมีฝั่งที่ โดนกระทำฝั่งที่กระทำเนี่ยคือมันสมัครใจกันมาแล้วแต่สุดท้ายเนี่ย ฝั่งไหนโดน ก็มาขอร้อง ความเป็นธรรมจากสังคมทั้งที่ตัวเองเนี่ย สมัครใจในการกระทำผิดอยู่แล้ว